เจ้านารีนะครับ แต้มสองครับเจ้านารีทำสำเร็จหรือเปล่า
โอ้จงโกเลยวะ
อืม
คนละตัวกับตัวนั้นอะ
คอนสวยนะครับ แนมคอนหนึ่งนะครับบึ๊บ
เออนี่แหละ
พอขยับมันขึ้นมันขึ้นนะ ขยับลงมันขึ้น ไอ้นั่นลก ครับยังไงขึ้นหัวเสาอ่ะดูตกเอาแล้วครับจิโก้ครับ ผมว่าตัวเดียวกันเราลุงเอ้ย อืม คอนหน้าลงนะลุงว่าหน้าลงอะ
มองแล้วนะ
มองอยู่นะ
อืม
ในตราบใดมันหยุดขันเมื่อไหร่อะมันลงแน่ เอาละครับได้เวลานอนรังนะครับได้เวลาเก็บแล้ว
หางบานละ
อยู่ไม่ได้ครับดูจากทรงเอาไว้รุ่น บึ๊บเรียบร้อยครับเจ้านารีจัดให้แต้มสองครับ